ตกชิงหลิวตอนกลางคืนด้วยทุ่นมีไฟมาดูกันครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเอาปลากินปลากินแดงปลากินแดง เฮ้ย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 โอ้ย มาแล้วเว้ยกูมาโอ้มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลย <laughs> น้ำแรงด้วยเฮียน้ำไม่อย่างกับทะเลเลยเฮีย จ่ายตังค์ก่อนเนี่ย รอบไนท์2คนครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไปกับ ตกปลาด้วยทุ่นชิงหลิวมีไฟบ่อเหมาตอนคืนเหี้ยชื่อแม่งยาวชิบหายก็วันนี้พาทุกคนไม่ได้พาทุกคนพาตัวเองมาตกชิงหลิวชิงหลิวมันธรรมดาไปว่ะตอนนี้เราอยู่ที่บ่อเอกเฮ้ยบ่อเอก แขกรับเชิญแขกรับเชิญอันนี้เราอยู่ที่บ่อเอกบ่อเอกกุหลาบนะนอกจากเขาจะมีตกปลาตอนกลางวันแล้วเขาก็ยังมีรอบไนท์ตอนกลางวันก็คือประมาณกี่โมงวะ7 โมงถึง5 โมงนะรอบไนท์ก็5 โมงถึงประมาณ5 ทุ่มอยากลองตกมานานแล้วแหละรอบไนท์แต่ว่ามันอาจจะกินไม่ดีเท่าตอนเช้าแต่ก็พอได้นะไม่แน่ไม่แน่เราก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว <laughs> วันนี้แห้วนี่จบเลยนะแห้ววันนี้ไม่รู้ไม่เคยตกตอนคืนตอนคืนไม่ค่อยกินเนาะแต่มันก็พอมีกินแหละน่าจะเป็นพวกแบบหิวตอนกลางคืนอะมันถึงจะกินเหมือนคนนั่นแหละหิวกลางดึกอย่างเงี้ยเลยมาลองทุ่นมีไฟแต่ว่าตอนนี้ประมาณ5 โมงมันยังไม่มืดไงทุ่นมีไฟเรายังไม่ออกโรงยังไม่ให้ดูนะฮะ เฮ้ย อะไร อะไรเดี๋ยวเรารอมืดๆก่อนเดี๋ยวเอาให้ดูทุ่นมีไฟทุ่นชิงหลิวมีไฟมันเป็นยังไงอยากเห็นเหมือนกันไปครับทุกคนขอนั่งจ้องทุ่นแป๊บนึงก่อนอันนี้ทุ่นหลังทุ่นหลังเผื่อพุกได้ตัว2ตัวนะเดี๋ยวทุกคนถ้าไม่มีก็ตัดไปเลยถ้ามีก็เดี๋ยวเอาให้ดู
อย่างเมื่อกี้มันขึ้นมาข้อเขียวยังแม่งดื้อลงไปเลยเฮีย นี่ปลานิลเฮียว่ายเนี่ยตัวเบลอเลยเออจริงตัวเบลอเลยปาม เฮีย ลอยว่ายมาฟิวฟิวฟิวหางสวยเลย
เอ๊ะถอยมาข้อหนึ่งไอ้ที่อย่างกู เฮ้ยมึงอย่าพูดงี้เลยกูมีกำลังใจเลยนะ
จริงกูพูดจริงไม่ได้โกหกไอ้เฮีย
<laughs> อย่าโม้นะ
เออ
โอ้ยมันดึงไปเลย เฮ้ยมีลุ้นหน่อยวัดไอ้วัดแม่งพูดปนินมาใจกูมาด้วยเลย
นี่ไง
มาใจกูมาด้วยเลย
นี่ไง
ไอ้ควายเอ้ยลูกปลาอย่า นี่ไง นี่ไง
เอาวะ
เอาดิเดี๋ยวเก็บไว้ดิ นี่
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่จริง
วันนี้บ้าลงแล้วแน่
อยู่นี่แหละ
ไอสัตว์ ปลานิลตัวใหญ่ขึ้นมามันเป็นตัวเท่านี้วะ
ไปแล้วไปมัน
ไหน
ไปแล้ว
เอ้า
ยี่กูนึกว่าใหญ่แต่ตอนแรกตึงเปี้ยเลย
ตัวเล็กกูก็เอาวะ อย่างนั้นมันก็ยังมีปลา
เฮ้ย เอาว่ะ
ไหน
ตุกเลยว่ะ นี่ไง อุ้ยหลุดปามใหญ่
อะไรครับ
เฮียตะขอเล็กเกี่ยวปะวะ
ไม่เกี่ยวเหี้ย <laughs> อ้าวเรื่อยเหี้ย
ตัวเบลอเลย
เมื่อวานกูก็ใช้ตัวนี้แหละ
เฮีย อย่าเพิ่งกันไปอะ
ไหนไม่รู้กูไม่รู้กูไม่สนกูไม่สน กูไม่สน
<laughs> พี่จะใส่ซอสเฟลแล้วกินดีว่ะ
เกี่ยวอะเหี้ย
ไอ้เหี้ย มังกูดได้ไหม
เออเมื่อกูดแล้ววะ
เออ
ฉีดซอฟต์เวลใส่ทีนึง โง่เปล่าไอ้ตัวเล็กมันต้านน้ำไอ้
จริง จริง
ไม่เกี่ยวอ่ะกูไม่ใช่หรอกตัวเล็กมันต้านน้ำ
รู้สึกเลย จริงไอ้เหี้ย
ถุงขยงถุงขยะไอ้เหี้ย
เลอะเลย
วัดมาแล้วมันขาด
<laughs>
อย่าไปอะไรมันมาก
แม่งถอนขึ้นมาทีนึงแม่งกดลงไปเลยอะ นี่ไง
เฮ้ย
ไม่รู้พูด นี่ไง
เฮ้ย
ไม่รู้พูด
ไอ้เหี้ย
ยายปาม
ขาดเหรอ
ไม่ขาดรูด
ขาด
ไม่ขาดรูด
เกี่ยวอ่ะ
ใหญ่อะใหญ่เลยอะ
เอ้ยป้าเลยมึงเนี่ยเหี้ย
ไอ้เชี่ยเต็มที่แล้วนะเมื่อกี้อะ
เฮ้ยอะไรวะกูไม่เห็นกินเลยอ่ะ แต่กูต้องขยับตรงนู้นว่ะ
เออลองมาดิ
กูเชื่อก็ได้ <laughs> เราแรกกูเชื่อตอนนี้กูเชื่อแล้วคันงงเลยสัตว์เฮ้ยหลุดได้ไงอ่ะเฉียดด้วยเหรอโดนเฉียดโดนตัวเปล่าว่า
ไม่รู้ หายแล้วมั้งกูว่าไอ้เหี้ยแม่งหายแน่เลย
ฮะ กูเกี่ยว
มันแน่นเลยอะ
มันเฉียดหน่อยอ่ะ
สองตัวเลยอะ
แล้วปากไม่ขึ้นแล้วนะ ไม่มีหลุดนะปากอ่ะ
เออ
เมื่อวานตกอ่ะกูเห็นหลุดสักอันเลย เกี่ยวอาจจะแบบเกี่ยวคีบอ่ะแต่คีบขาดพอดี
อืม
ทฤษฎีเยอะกูอ่ะ โอเคครับ เรายังไม่ได้แต้มเพิ่มนะครับแต่ว่าเฉียดแล้ว เฉียดหัวไปตัวนึงครับเสียดายนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโกจัดการเองเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวมาลองดูทุ่นดีกว่านี่ทุ่นมีไฟอันนี้ซื้อมามันไม่ได้แถมถ่านให้นะมันจะมีแบบมีแค่นี้มีแค่2ชิ้นเนี้ยเราต้องไปซื้อถ่านแยกมาเขาเรียกว่าถ่านอะไรถ่านหลอดเออเหมือนแคปซูลอะไรสักอย่างเนี่ยวิธีการใช้ก็เราเอาเนี่ยแหลมๆนี่แทงเข้าไปแทงไฟนะแทงเข้าไป ชึบนี่วัดไฟขึ้นไฟขึ้น
เฮ้ยแล้วถ้ากระตุกอะ
เดี๋ยวดิ นี่เราก็ปิดนี่ทุ่นมันค่อนข้างใหญ่หน่อยนะไม่มีหลอดนะก็บอกให้ที่เจ๋งอย่างหนึ่งคือสมมติถ้าปลาดึงใช่ไหมปลาดู ปลาดึงมาดึง เดี๋ยว เราต้องอยู่ในน้ำเว้ยนี่สมมติถ้าปลาดึงใช่ไหมเอ้าไอ้เหี้ยพังแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันต้องแดงดิไอ้เซ็นเซอร์พังเหรอ <laughs> ต้องอยู่ในน้ำวะเฮ้ยมันบกมันยังทำได้เลย เอ้าเอาพังแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนสีดิอันนี้ให้บาสไปมันพังเอาใหม่ลองอันนี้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  <laughs> เฮ้ยเมื่อวานกูยังทำได้อยู่เลยอันนั้นแหละ อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้
อ่ะเมื่อกี้ไม่ได้
เมื่อกี้ไม่ได้ ปลากินจ้ะ เฮ้ยนี่กูยังทำได้เลยวันนั้นไอสัตว์
Damn Damn bro
แล้วเนี่ยบัสเรามาดึงเนี่ย จึ๊บนี่ไงเนี่ยได้นะดูนะดึง กระตุกนิดเดียวเองสัตว์แม่งมาเป็นไฟงานวัดเลยเฮีย ปาอันนี้เราตั้งตกแบบเป็น balance นะอะไรกินอ่ะมืดมองเห็นเหรอนี่ครับ balance
ไอ้สัส
ยุงเริ่มตอมกูแล้ว <laughs> balance สามข้อสี ตั้งมาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยบ้า เฮ้ยเฮ้ย มันจ้ามันจ้า
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้าไปในตา
ไอ้บัส เฮ้ยก็เท่อะ ยูก็เท่อะโอเคเราได้แล้วไหนดูสิ มันจะเป็นยังไงปลามันจะกินหรือเปล่าเหอะ ยุงเยอะมากเลย ยุงแม่งแบบกัดทะลุกางเกงอะยุงอะ <laughs> ลำบากว่ะรอบไหนแม่งลำบากว่ะแล้วอย่างชอบ
โอ้โหเหี้ย โคตรสวยอ่ะ นี่ดึงลงนิดนึงด้วย
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับอาจารย์ พอไอ้สัตว์พอ เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยทุกคน <laughs> ดูทุนกูดิ เฮีย ปลากินมันจะออกแดงเลยอะสวยว่ะ อยากกับไฟงานวัด อยากรู้ว่ากล้องมันเห็นหรือเปล่าเนี่ยนะ เพราะ GoPro มันถ่ายที่มืดได้ห่วยมากห่วยจัดไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ลมเย็นนะ ลมมียุงก็ไม่มี ได้เรื่องไหมเนี่ยตุ้นกู ไม่มันกินหรือเปล่าเหอะเออขอให้มันกินนะน่าจะดูรู้เรื่องเลย เป็นไงครับโก ได้ปะ นั่งไปยัน5 ทุ่ม
เฮ้ยกูมันกินแต่มันไม่แดงอ่ะ น่ะถอนแล้วน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันตื้อไปเลยนะ เอาไปสองคนเลย
โอ้ยอันเดียวมาละมั้ง จะลมควันกูไงสัตว์ไอ้เหี้ยจะลมควันกูซะแล้ว แม่งลมควันกูชัดๆมันควันกูดิบัส อันเดียวก็พอแล้ว กูจะตายคาเก้าอี้เลยเหี้ย กูสลบคาเก้าอี้อ่ะนิ่งๆเรียกกูด้วยนะ กูก็เนี่ยเมาควันตายอ่ะ
ไอ้ปั๊มไอ้ปั๊ม
ไอ้ป้า
ไอ้ปั๊มทำใจไม่ดีไม่ค่อย แบกขึ้นหลังมอเตอร์ไซค์เยอะ
เอาดิเฮ้ยมันดึงลงไปแล้วมันไม่ใช่ต่อทุ่น
ใช่มันดึงทุ่นกระดักอย่างนี้นะ
เออ
ซ้ายขวาซ้าย
ถ้ามันต้องถ้าดึงลงอ่ะมันจะแดงเว้ยทางซ้ายขวาซ้ายขวามันไม่แดงกูไม่รู้มันต้องดึงอย่างเดียวมันถึงจะแดง
เมื่อกี้แดงแล้วเหมือนจะลงไปนิดนึงอ่ะ
เนี่ยของกูยังไม่แดงเห็นไหมมันต่ออยู่ไหนนะยังไม่แดงต้องดึงลงไปมันแดงเลยมันเดียวพอว่ะ ไอ้เหี้ยเอามาสองอันเลยโอ้แม่งลามไปสัตว์สามอันไอ้บ้า ถือว่าเป็นการปิกนิก ลองเหยื่อใหญ่อยู่
เฮ้ยโปกินได้แล้วด้วย
อืม เฮ้ยบัส
อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ยหมา
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเหยื่อใหญ่ติดมืออยู่แล้วมือกูกำลังผสมเหยื่ออยู่เฮ้ย มันดึงแดงเลย
แล้วเมื่อกี้มันเดินเหรอ
มันดึงเหี้ยเฮ้ยได้เรื่องอยู่เนี่ยไอ้ที่กูผสมเหยื่ออยู่ไง
เยอะกำลังคามือเลย
เออกินกูเฉยปั้นเหยื่ออยู่ตั้งนานไม่กินนั่งตั้งนานไม่กินนะครับคนตีน คนตีนอย่างงี้เรียกคนตีน
กวนตีนเลย
ไอ้สัส แต่มันกินจริงใช่ไหมไม่ได้โม้ใช่ไหมมันดึงนะถ้าดึงอ่ะมันต้องแดงเลยเว้ยเมื่อกี้มันแดงแป๊ดเลย
ท้ายบ่อยังมีนั่งอยู่อ่ะ คิดดูดิเฮ้ย แดง
เฮ้ยถอน ใช่ไหมวะก็กูควรวัดเลยไหมเฮ้ยเมื่อกี้3ข้อมันขึ้นมาได้ไงเนี่ย บัสแดงบัสแดงเมื่อกี้แดง ของมึงอะ <laughs> ยี่แดงทั้งแท่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาตอดทุ่นวะ ตอดสายเหรอ ลูกปลาตอดป่ะ ดูที่ข้อดีกว่า ดูสีแล้วร้อน พัดบัด แดงไปไฟงานวัดเลย เฮ้ยพัดนั่นไงมันตอดมันตอดอยู่นะ บัสแดงเอ้ยพัดวัดที่นะเฮ้ยมันตอกมันแดงก่อนตอกเลยเฮียเฮ้ย หรือว่าเฮ้ยต้นอนาคตป่าวะมึงอย่าเผลอดิ เฮ้ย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 ถอนโอ้ยเอ้าทุ่นหายไปไหน เอ้า
นู่นอยู่นู่น ต้นกล้วยสามต้นนั่นแหละขวามือขวานั่นแหละเออมึงเดินตรงไปนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงไปซ้ายมือ นั่นแหละตรงระหว่างกลางนั่นแหละร่องนั้นมึงเข้าไปเลย
เอ้า ทุ่นกระเด็น เจอละ
เจอยัง
เจอละ เฮีย เอ้า
ฮะ
หักเลย
ใช่เหรอ หักเหรอ หักเยอะป่ะวะ
หักครึ่งนึงอ่ะ
<laughs> ดูมึงมัดดิเหี้ย นู่นไอ้เหี้ยอยู่ปลายเนี่ยโอ้โห
นี่ บัสแดงนั่นน่ะ
เฮ้ย เดม
จบเกม กูจบเกม
มึง ตกเลยวะล่ะ
เฮ้ยพัดต่อกันแล้ว
เฮ้ย
มันกินจริงนะเนี่ย
เออแม่งบินไปเหมือนอะไรเนี่ยมึงเล่นเคยเล่นหนังยางนี่มันดีดขึ้นฟ้าปะ
เออแล้วกูจะอยู่ยังไง กูมองไม่เห็น
ป้าครับมีกาวตาช้างไหมครับ <laughs> พอดีวัดทุนหนัก <laughs> มองไม่เห็นเลย ต้องใช้ทุนเรืองแสง ใช่ครับพี่ขอบคุณครับผม วัดหักไปเลยพี่ขอบคุณครับพี่ <laughs> แกกูปามก่อนเรียบร้อยครับท่านผู้ชมต่อเสร็จแล้วโอเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
5 minutes later.
เย่ เฮียเยี่ยงจัด สงสัยต้องตั้งเพื่อเป็นสิริมงคล เอากระชังตั้งก่อนนี่กระชังใหม่ ดูดิใหญ่กว่าเดิมไม่มีหล่น
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไม่ปกติ ช็อกเกอร์ไอ้ควาย ช็อกเกอร์เหี้ย
มึงไม่เที่ยวกูมาเรื่อยมั้ง
ช็อกเกอร์เหี้ยช็อกเกอร์ตัวเล็ก
มึงต้องลองกูเล่นแน่ๆ
ไอ้ที่นี้เปล่าวะ
เฮียอะไรเนี่ยไอ้ปูด เกี่ยวหัวเกี่ยวหางมาเลยเฮีย เฮียแล้วแม่งตึงๆอ่ะ
กูใหญ่แล้วเมื่อกี้
เฮีย
ดูดิ ออกไฟดิไฟอยู่นี่มันดูดิ
ไอ้สัส ฮะ
มึงไปนั่งเท่เลยสัส
ไปเลยไอ้เฮีย
มึงไปนั่งที่เลยเฮีย มึงดูทุ่นกูเอียงเลยเพื่อนทุ่นกูดิ
เฮียกูไม่เคยได้ตัวเล็กขนาดนี้มาเลยเนี่ย
เอาไม่ใส่กระชังไว้อะ
ไม่เอาไอ้เฮีย กูจะร้องไห้เหี้ยขึ้นมาอย่างน้อยเป็นปลานิลเล็กกูก็ดีใจเหี้ย
โอ้โหแล้วลงอย่างสวยอ่ะ
หรือว่าตัวนี้วะเป็นไงล่ะสัตว์ balance แตะ
มันยังแดงอยู่เลยเนี่ย วัดมาโอ้ยว้าย มึงอย่าเผลอดิโอ้โห มึงอย่าเผลอดิ ขึ้นทั้งดอกเลย
แล้วแดงเนี่ยนะ
แดงแป๊ดเลย อย่าเผลอขึ้นทั้งดอกเลยเฮียโอ้โหถอดหน้าเกลียดจัดไงก็อยู่เมื่อกี้เฮ้ยหรือว่ามันมาวะสูตรลับชิงหลิวแต่ยังไม่ได้นะไม่ได้หาเลยเลย หอยห่าเอ้ย แม่ เฮ้ยมันกินดียังว่าหอยแล้วเข้าด้วยนะเข้าเนื้อเลยอ่ะหลายตัวนะ3 ตัวเนี่ยห่าเลยเยี่ยมีแต่หอย <laughs> นี่มันมีแต่หอยยังกูอ่ะ สัตว์ ทุนเบรก เอาอีกแล้ว ดึงก็ดึงไม่ดีมันจะแดงทำไมอ่ะ เฮ้ยขอตัวเดียวเมื่อกี้2 ตัวแล้วนี่เหลือตัวเดียวแล้วตัวเดียวยากเลยวะบาสมึงน่าทำหลุดเลยลงที่บาสอีกแล้ว หรือได้วะช็อกเกอร์เปล่าดูดีตึงๆอะช็อกเกอร์ใหญ่เปล่ามาบอกชิบหายแล้ว <laughs> เริ่มคิดแล้ว <laughs> ตัวใหญ่มันนอนอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ว่ามันนอนอยู่ข้างๆเหรอ เอาสวิงตักเลย ขึ้นมา3-4 ตัวเหี้ย บาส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  มันลงไปหมดเลยเมื่อกี้ มันขึ้นมาก่อนมันก็ลงไปเลยขึ้นมาก่อนข้อหนึ่งอ่ะ ลงพรึดมาเลยมันจะเผลอดิไอ้เหี้ยมันกินจริงนะเมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นมาก่อนมันก็ลงพรึดมันก็ขึ้นมาใหม่มันจะเผลอดิมันจะเผลอดิ ลองแล้ว อร่อยดี <laughs> มีแย้มาเพื่อน กูเป็นยามแล้ว ยังอยู่ดีนะครับยังอยู่ดี เฮ้ยเราต้องย้ายแล้วเพื่อน ย้ายบ่อไหม เอาไหม มีปะมีคนนั่งปะ เต็มเลยปะ ไม่ใช่ท้ายบ่ออยู่ข้างๆข้างๆเกือบท้ายอ่ะ เหนื่อยเลยเว้ย มีคนเต็มเลยอ่ะ คนเพียบเลยครับเราย้ายบ้านกัน ไม่ work ไม่ work
ย้ายบ้านครับ <coughs> ในทำการย้ายบ้าน อุ้ยอุ้ยพี่โทษครับโดนไหมนะพี่ขอโทษทีขอโทษทีพี่ขอโทษทีครับขอโทษที <laughs> ขอโทษทีครับพี่ขอโทษทีครับ
ตรงนี้แหละเฮ้ยดีขึ้นเยอะ
เฮียหาแต่เรื่องไอ้สัสพี่เขาก็นั่งตกเขาดีๆเฮียทำไมพี่เขานั่งตกเขาแล้วกูเอาคันเบ็ดปลายคันเบ็ดไปโดนเขาไง
หน้าห้องน้ำเข้าดี ใครบอกว่าคนหรือพายสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ผลมาว่าเขาดีเนี่ย
เดิมลุงไม่ใช้หน่อย <coughs> ไม่ใช่เหรอ อันนี้อะไรยาพาราเลยวะ
แก้ปวดหัวสัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยขนมปังไปรูกันนะแน่ใจว่ามึงไม่ได้กินนะมึงนั่งแท้ว่ะไอ้เหี้ย
5 minutes later.
ย้ายอีกแล้ว กูย้ายอีกแล้ว
ทำไปทำไมวะ ทำไปทำไม
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูมาแล้วโว้ยกูกลับมาแล้วโว้ย
เดินไปเดินมาเฮ้ยโอ้โหถ้าไม่ย้ายนี่ได้ช็อกเกอร์2ตัวนะ
1 ชั่วโมงสุดท้าย
โอกาสสุดท้าย เฮ้ยพัด วิ่ง พัดเจี๊ยบเจี๊ยบปลาอะไร ช็อกเกอร์เปล่า เฮ้ยปลานิน ช็อกเกอร์ อะไรอ่ะ ปลาอะไรวะ อ้าว บอกแล้วทำไมย้ายนี่ได้หลายตัวนะ กูว่าตัวนี้แน่เลยวะผมไปเลยไปกระตีนกูเลยโยนทิ้งป่าเลยเพื่อนดำๆมันก็ปลานินนะเฮีย แล้วอย่างน้อยมันก็ได้ตึง
อืม
ได้ตึง
เฮ้ย
อะไรเหรอ
เออนี่ ใช่วะน่ะ
ทรงนี้ชัวร์ลงช้าๆเฮ้ย
ชัวร์เลยเฮีย
นี่ไม่เข้าหน้าเหี้ยดูดิ โอ้ เอาเลยเว้ย
กูตัวใหญ่ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เฮีย อะไรวะ งงว่ะเฮีย
ปลาสวยงามถ้ามันจมไปตื้อๆกูยังไงก็ใช่เฮีย
อืม
จมแบบไอ้เหี้ย
ค่อยๆจมนะ
จมแบบจมไม่จมละค้างอ่ะ
เออ
ทับชัวร์ไม่ทับสาย เฮ้ยมึงโยนตัวใหญ่ออกไปด้วยไอ้เหี้ย
มึงจะแดกก็มาเฮียเอาขึ้นมาให้หมดอ่ะเดี๋ยวกูกอบกู้เองตรงนี้
ถือว่าช่วยชาติ
ถอยเข้าไปข้างในดิ <laughs> มึงได้รู้นะมันเป็นไง แต่ตัวนั้นนะกูว่าไม่ใช่ไอ้ช็อกเกอร์ตัวนั้นมันตื้อขึ้นมาเลยนะมันความรู้สึกเหมือนนินเลยอะนี่กูกำลังพยายามไม่ให้มันเจอตัวเองอยู่เนี่ย
แต่
เฮ้ย
ไปวัด ไปวัด ใช่ไหมใช่ไหม
ปานินปานิน
ใช่ไหม วันนี้ก็เฮียแล้ว มาทั้งครอบครัวเลย มาทั้งครอบครัวเลย
ไอ้เหี้ยแม่งสัตว์แม่มันขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ย
เหลือพ่อมัน อันนี้แฝด
ไอ้สัตว์
กูบอกกูใช่แน่เลยเหี้ย แล้วบอกปานินเนี่ย
ปานินปานิน
ใช่ไหม ใช่ไหม
เหี้ย
ใส่กระชังนี้กระชังดำเลยเนี่ย
ดำเมี่ยมเลยอ่ะ
ดำ ตาเหลืองอ่อยเลย โยนไปด้านหลังเลยเอามาใส่บ่อ
นี่มันทางกูชัดๆฮะ
อุ้ยแดกดีวะ แดกดี
ลองหยอดไปตรงกูดิ
แมวอ่ะ
ทุกไม้กูภาวนาเหี้ย อย่าทิ้งมาสีดำเลยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งซ้ายวิ่งขวากูรู้เลยใช่ไอ้เหี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วมึงเข้ามา มึงเข้ามาไอ้เหี้ยกูจะป่าไว้หมดนะทั้งครอบครัวมึงเนี่ย